สวัสดีครับผม Bankgarmo เกม caster ผมนะวันนี้ cast เกม Five Nights at Freddy's 2 REIMAGINED Roblox อีกเช่นเคยผมนะ หลังจาก part ที่แล้วผมก็ผ่านคืนที่ 5 ไปครับผมนะ ตอนแรกผมก็ว่าจะเลิกแล้วผมนะ แต่ว่ามีหลายท่านบอกมาผมนะว่าพี่คืนที่ 6 มันเล่นต่างจาก 5 คืนแรกที่เล่นมาเลย ผมก็เลยรู้สึกสนใจผมนะว่ามันจะต่างกันยังไง ก็โอเคมา คือถ้าเกิดว่ามันเป็นเหมือน 5 คืนที่ผ่านมาแต่ยากขึ้นเฉยๆผมคงไม่สนใจเท่าไหร่ผมนะ แต่นี่บอกว่ามันต่างไปเลย ผมเลยสนใจว่ามันจะมีอะไร โอเคมา มีลูกหัวกะโหลกด้วยโคตรน่ากลัวเลยฮะ ใน 6 นี่คือ continue จากเนื้อเรื่องจากคืนที่1ถึง5แต่จริงๆก็ไม่จำเป็นจะต้องชนะคืนที่ 5 เพื่อเล่นด่านนี้ก็ได้โอเคไหม โอเคแต่ตุ๊กก็เล่นมาแล้วนะ I'm ready โอ้มี cutscene ด้วย ไมเคิล ทำไมแล้ว ไมเคิล โอเค มีโทรศัพท์มาเนี่ย นายพยายามไปช่วยเหลือพวกนั้นเหรอ ไม่ประโยชน์หรอก มันยังอยู่กับฉัน ที่นี่ ลูคัส อีตันไทยดาวพวกนี้เป็นชื่อของเด็ก ฉันยังจำพวกนั้นแหกปากก็ได้เหมือนกับเป็นเรื่องเมื่อวานนี่เอง และเขาจะตายอีกครั้ง และอีกครั้ง again and again and again นอกจากว่าแกจะกลับมาหาฉัน และทำให้เรื่องมันจบเรื่องที่แกเริ่มขึ้น แกจะต้องเสียใจทีหลังที่มาขัดขืนฉัน โอ้อู้ ประตูอะไรไหนเซกโอเคผมนะ มันคืออะไรไหนซิก โอ้ อยากจะเข้าไปดื้อๆหรืออยากจะเล่น tutorial ก่อน tutorial ก็ได้ <laughs> แปลว่ามันต่างจริงเนี่ย movement โอเค Point your mouse to any room entrance and click to enter the room โอเค Point your mouse to any room entrance and hold right click to listen ต้องโอ้ ต้องกดคลิกขวาฟังได้ด้วยเหรอ ก่อนที่จะเข้าไปเหรอ Well shit ใช้ไฟฉาย ถ้าเกิดว่ามันอันตราย อ๋อ การใช้ไฟฉายมันอันตรายมาก อาจทำให้คุณโดนเล่น ใช้อย่างระมัดระวัง โอเค กด F เพื่อใช้ไฟฉาย มีแค่3ชาร์จใน flashlight อ๋อ แต่ว่าถ้าเกิดว่าส่องไฟฉายใส่ ศัตรูอันตรายได้สำเร็จมันจะติด stun ประมาณ 20 วิ จากนั้นก็ใช้เวลานั้นเพื่อทำอะไรก็ตามก็ทำไป Threat ก็คือตัวอันตราย คุณไม่อยู่คนเดียว อ๋อ ก็คงจะพอเดาได้ว่ามี threat move ค่อนข้างจะไว แล้วก็ไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องพยายาม คำนวณการเคลื่อนไหวของมัน ก็คงจะสูญเปล่า อ้าว โอเค Threat จะพยายามที่จะทำให้คุณกลัว ครั้งต่อครั้ง ถ้าเกิดว่ามันทำสำเร็จคุณจะเกิดอาการ panic เมื่ออยู่ในสถานการณ์นี้ Threat จะ การันตีที่จะหาคุณ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ หา safe เข้าไปอย่างปลอดภัย ก็คือมันจะมีจุดหลบด้วยใช่ไหม Objective อ๋อ ภารกิจในใครฟ็อกซี่อ่ะ คุณต้องหาแล้วก็ปลดปล่อยวิญญาณของโอลิเวอร์ ลูคัส อีธาน และก็โซอี้ Withered animatronic อ๋อ ไอ้สามคนนี้เหรอ โซอี้ อีธาน ลูคัส มันมีสี่ตัว สี่ตัวคือ Withered เออ ใช่ Withered ชิกา บอนนี่ freddy และฟ็อกซี่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เออ จากนั้นก็ต้องไปที่ Part and Service Room เพื่อปล่อยชาร์ลอต เราจะทำสิ่งนี้เป็นสิ่งสุดท้ายก็คือการไปปล่อยชาร์ลอต คุณต้องใช้เครื่องมือตามลำดับเพื่อปลดปล่อยวิญญาณ step แรกที่คุณจะทำก็คือ ต้องหา Crank ในห้องที่อยู่หลัง stage จากนั้นก็ใช้เบาะแสที่อยู่รอบตัวคุณเพื่อหาตัว animatronic ฟังแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจผมนะ แต่ก็โอเคไหม โอเค เราก็สามารถฟังเสียงได้ใช่ไหม ไม่มีอะไรไปครับ แล้วคือมันมืดมากเลยนะ อ๋ออ๋อ อ๋อ ลองฟังเสียง ไม่มีอะไร เข้าไปได้ ต้องฟังเสียงทุกครั้งก่อนที่จะเดินไปผมนะแม่งมืดมาก มองไปรอบๆ ผมต้องหา Crank หลัง stage stage อยู่ตรงนี้ป่ะ มีเสียงอะไร โอเค ไป stage นี่เป็น stage Crank Crank เราเข้าไปในประตูนี้ได้ใช่ไหม อาจับอาจับอาจับ มีเสียงอะไร โอเค เข้าไปได้ โอ้ โอเค ฟังเสียง ก็ไม่ได้แล้ว เข้าไปเลยก็ได้อะ โอ้ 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 shit โอเค trap ก็ผมนะ ก็มี Freddy บอนนี่ ชิกา แล้วฟ็อกซี่ โอเค ตอนนี้เราอยู่ไหนอ่ะ มันมีแผนที่ตัวดูด้วย แต่ถามโอ้ นี่ไง Crank ก่อนอื่นเราหยิบ Crank ก่อนนะผมนะ เข้าไปเรามาหา Crank ก่อนที่ stage แล้วเราจะไปทำอะไรนี้ ไม่แน่ใจว่าใช้ทำอะไรผมนะ เมื่อได้ Crank มาจะไปไหน มันมีแผนที่แล้วไม่ได้บอกจุดที่ตัวเราอยู่ นี่คือตัวเราเลยไง ไม่แน่ใจผมนะ แต่ว่าแผนที่ค่อนข้างกว้างเนี่ย ก็ได้ Crank มาแล้วเราก็จะไป ในนี้ยังไม่มีอะไร เราออกไปเลยก็ได้ เอา Crank มาทำอะไร ที่จะไปไหน ไปนู้นได้ไหมไปได้ ไม่มีเสียง แล้วเทรดมีแค่ตัวเดียวเหรอ ทางนี้ นบ ต้องค่อยๆไปผมนะ ถ้ามันมีอะไรมันจะได้ยินเสียงเลยไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ยังไม่มีเสียงอะไรเลย จะมาตอนไหนวะเนี่ย โอเค ไม่มีอะไร ค่อยๆฟังเสียงค่อยๆกระดือไปผมนะเล่นแบบช้าๆมาก เสียวจัด เข้าไปเลยนี่ อาจจะ ล็อกซะงั้นห้องเนี้ย ไม่ฟังเสียงก่อนด้วยนะ what the fuck เสียงใครวะ ไม่ได้ยิน ช่างมันตัวจะหลอเอง what the ตัวอะไรเอาบอลหนี แล้วเราทำไงกับมันนะ อ้าว what the fuck เอ๊ะ อ่ะwhat แว่ เราจะทำอะไรจะทำยังไงอ้าวเฮ้ยโอ้โหเอาง่ายเหรอ งัดเลยเหรอ อย่างัด what the fuck ล่วง what the เอ๊ะ ฮะ เราบทวิญญาณเด็กด้วยการงัดคอไม่ให้หักเนี่ยนะซาดิสดี ใช่ไหมผมน่าจะทำไปแล้วผมนะนั่นคืออ๋อนี่เราจัดการบอนนี่ไปแล้ว เอ้ยเดี๋ยวแต่เราต้องทำตามลำดับปะ <laughs> ไม่รู้ว่าจัดการบอนนี่ไปแล้ว มันบอกต้องทำตามลำดับไม่มันจะมีเขาบอกอันหนึ่งต้องทำตอนท้าย นอกนั้นทำอะไรก็ได้มั้ง แต่โอเคเราจัดการบอนนี่เรียบร้อยผมเนี่ย เสียงอะไร โอ้ what the fuck นี่เข้าได้ยัง เนี่ยน่าจะเป็นห้องสุดท้ายที่เราต้องมาป่ะไทยดาว หืม ย่า เมดเอ้ยกูได้ยินโอเคเรามีเวลา20วิในการวิ่ง ได้ยินเสียงหายใจให้ผมนะ งั้นเราวิ่งเลยรัวๆเขาบอก20วิให้แน่นะ20วิกูวิ่งแล้วไม่สนใจแล้ว ยาวมาผมนะประจับประจับที่ไหนแล้ววะเนี่ย ไปทางไหนต่ออะทางนี้เหรอ ทางไหนที่เรามาเมื่อกี้บางทีมันก็มืดบางทีก็มองไม่ออกว่าเราไปทางไหนมาแล้วบ้าง What the fuck ตูหลงทางผมนะตอนนี้ What the เข้าได้ป่ะนี้ มีเสียงเข้าไปเลย ไอ้ไปอีกห้องนึงป่ะเข้ามาทางช่องแอร์ โอเค มิด ไม่ใช่เมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้ปุ๊บไม่เสียงมันนะ ต้องเป็นเสียงหายใจอย่างเดียวแน่เลย โอเคเราเข้ามาแล้วผมเนี่ย เข้าประตูได้ไหม ไม่นี่เสียงไฟไม่ใช่เสียงมัน What the fuck no เป็นเสียงแม่งเหรอโถ่เอ้ย โดนแดก ตายห่าเลยเวเนยแอ ได้บอก panic ไงไม่ panic อะแม่งฆ่ากูเลย Shadow Freddy William Afton ต้องใจเย็นๆในการ move ไปห้องต่อห้องต้องฟังก็ฟังอยู่ <laughs> ก็ฟังอยู่แต่แบบนี้ดูท่าก็ไม่ง่ายเนี่ยถ้างั้น I'm ready แต่ถ้าเกิดว่าไอ้สีแดงกากบาทจำแมปได้ไหมที่ผมดูอะถ้าเป็นสีแดงมันหมายถึงตัวละคร ผมก็แค่ชิดริมไปเรื่อยๆผมน่าจะเจอครบทั้ง4ตัวนะ ถ้าสีแดงที่มันการในแมปคือตัวละครผมก็แค่เดินชิดริมไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง I know what I'm doing man ต้องใจเย็นแล้วค่อยๆไปตามห้องครับผมเนี่ย ไม่คงไม่มาตอนแรกหรอกเดินไป เอ้เดี๋ยว มันใช่ห้องนี้ป่ะที่เรามา มันยังไม่ค่อยมาตอนแรกหรอมั้ง โอเคไปเว้นหลังเวที ผมกดฟังแล้วผมก็กดเดินเข้าไปได้เลยนะ เข้าห้องไปเลย ไม่น่ามีอะไรหรอก พออยู่ในห้องแล้วก็ไม่ต้องฟังมากมันฟังไม่ได้แล้วก็เดินเข้ามาเลย แฟบเป็ดใช่แล้วก็หยิบ แคลงเหมือนเดิมผมนะ ไหนๆก็มาแล้วแต่ก็ยังงงหมดนะทำไมปลดปล่อยวิญญาณคือการงัดคอแม่งหัก ตรงไหนคือที่เราอยู่ตอนนี้ตรงจุดดำนี่คือที่เราอยู่ใช่ไหมถ้าให้เดา ใกล้ๆนี้ก็จะมีตัวหนึ่ง นอกนั้นจะอยู่ชิดมุมหมดเลย ประเด็นก็คือใครไม่จำได้มีแมปไว้ก็ไม่ช่วยเท่าไหร่พูดตามตรงใครไม่จำได้ <laughs> แต่ก็มา เพื่อไปเมื่อกี้ลืมฟังเสียงนะออกมาอันตรายเนี่ย แล้วก็เดินไปทางนู้นต่อ โอเคเรามาจากเวทีตรงนี้ ไปทางนู้นน่าจะมีอะไรป่ะไม่แน่ใจแต่ผมเดินไปทางนี้ตรงนี้มีอะไรให้ทำแน่นอน โอเค แต่บางทีมันก็มีเสียงแต่เข้ามามันก็ไม่มีอะไรอย่างรอบเมื่อกี้ คือมันจะช้าตรงที่เราต้องคอยฟังทุกครั้งที่เราเดินเนี่ยครับผมเนี่ย แม่งไง ต้องค่อยๆกระดึบกระดึบไป ตรงนี้เข้าไม่ได้ตรงนี้เข้าได้นี่คือหุ่นตัวแรก นบ ตกกระจายเสียงประตู งั้นก็มาเรามางัด บอนนี่ต่ออีกตามเคย และเองสั่นทำไมฮะมานี่งัดแม่ง เราก็ไม่รู้ทำเป็นได้ไงงัดคอ หักคอแม่ เด็กชอบที่เราหักคอ ซาดิสกันเหลือเกินพวกนี้ เราช่วยบอนนี่ได้แล้ว ก็คือต้องช่วย4ตัว เมื่อกี้ผมรีบออกมานะจริงเราควรจะฟังเสียงก่อน ก็ยังไม่มาเหรอ เฮ้ย The fuck man กู panic เลยกู panic เลย panic ก็ทำไงส่องไฟฉายใส่แม่งดีไหมเนี่ย ตื่นเต้วตื่นเต้วเดี๋ยวยืนนั่งยืนนิ่ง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 ไม่ต้องยังไม่ขยับยังไม่ต้องขยับ นิ่งไว้ก่อน ไอ้เวนี่ เอ๊ะหรือเราต้องไปหลบต้องหาที่หลบปะวะ เดี๋ยวเราต้องหาที่หลบจริงด้วยอ้าว ลืมไปผมเพิ่งจะนึกได้ว่าเอ้ยไม่ใช่ว่าเราต้องไปหาที่หลบเลยวะ แม่งเอ้ยกูโดนเล่นดูฟันแม่งมีหลายซี่เหลือเกินกูลืม มันมีการมาหลอกก่อนด้วยนะใช้ flashlight stun มันก็จะ cancel panic ได้ด้วยนี่ เมื่อกี้บอกอยู่เรา panic เรารีบวิ่งไปหาแม่งแล้วส่องไฟฉายมันจะ cancel panic ด้วย อันนี้ผมไม่รู้แม่ง <laughs> แต่ก็น่าสนใจผมนะโอเคครับผมพักอันนี้ก่อนละกันถือว่ามาลอง sample แล้วก็มาเรียนรู้วิธีการทำคืนที่6ผมรู้แล้วผมนะครั้งหน้าจะพยายามมาผ่านก็แล้วกันโอเคใครชอบคลิปนี้แล้วแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับใครอยากดูผมเล่นเกมนี้ต่อไว้กดไลค์กันเยอะสำหรับก่อน goodbye หมาย good night พิว